เพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ดิฉันเจียรนัยธนกิจในนามของฝ่ายผลิตภัณฑ์ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ PolyHERB Network ทุกๆ ผลิตภัณฑ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีความโดดเด่น ดีเด่น แตกต่างด้วยนวัตกรรม 3 นวัตกรรมได้แก่ นวัตกรรม Herb gel Nutrition นวัตกรรม Millicap และนวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร ซึ่งนวัตกรรม Herb gel Nutrition คือนวัตกรรมการนำพาสารสำคัญเข้าสู่ร่างกายในรูปแบบเจล โดยการนำพาของโมเลกุลโพลีแซคคาไรด์จากกัวกัมและแซนแทนกัมมาผสมผสานกันให้อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเจล ซึ่งสุดยอดนวัตกรรมนี้ช่วยให้สารสำคัญดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ภายใน 3-15 นาที เพราะว่าสารสำคัญมีโมเลกุลเล็ก ไม่ต้องเขย่า ไม่ตกตะกอน พกพาง่าย สะดวก อร่อย ฉีกซองทานได้เลย ไม่ต้องดื่มน้ำตาม เป็นการช่วยให้เรารับประทานได้ง่าย ความเข้มข้นของสารสำคัญเท่ากันทุกๆซอง ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของนวัตกรรมเจล ได้แก่ผลิตภัณฑ์ KRN ผลิตภัณฑ์ FUD ผลิตภัณฑ์ HH ผลิตภัณฑ์ ZLM และผลิตภัณฑ์ WB ค่ะ และเทคโนโลยี Millcap นวัตกรรมเพื่อการปกป้องและนำพาสารสำคัญเข้าสู่ร่างกาย ในรูปแบบของของเหลวในแคปซูลแข็งชนิดพิเศษ หนึ่งเดียวในประเทศไทย เทคโนโลยีนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสทำให้สารสำคัญที่อยู่ในมิลิแคปคงประสิทธิภาพของสารสำคัญไว้ได้อย่างสูงสุด เก็บกลิ่นได้ดีจึงทำให้รับประทานได้ง่าย ป้องกันอากาศ ความชื้นไม่ให้เข้าทำลายสารสำคัญที่อยู่ในมิลิแคป แตกตัวได้ดีเมื่อนำไปรับประทาน และดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในกลุ่มมิลิแคปได้แก่ผลิตภัณฑ์ CHL ผลิตภัณฑ์ซีต้าผลิตภัณฑ์ ASX และผลิตภัณฑ์ Joy Plus และนวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพรเพื่อให้ได้สารสำคัญที่ดีกว่า เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาในการสกัด เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตยาแผนโบราณ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอีกทั้งหมวดเครื่องสำอาง ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในกลุ่มยาแผนโบราณ ได้แก่ผลิตภัณฑ์เทียนสุย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณ เนตรนาคราช ผลิตภัณฑ์โพเซียมครีม และผลิตภัณฑ์ในกลุ่มไอเฮิร์บ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ได้แก่คอลลาโนเจนพลัส ผลิตภัณฑ์โมเนเซ่เบอร์รี่ และผลิตภัณฑ์ในหมวดเครื่องสำอาง ได้แก่ยาสีฟันโมเนเซ่อโลวาเจล และเดสการาเจล ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า